สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ท่านผู้ปกครองและคุณครูที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ชวนเด็กๆเนี่ยได้แปลงร่างเป็นลูกเป็ดกันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาชวนน้องๆนะคะ ให้ลองทำท่าใหม่ๆค่ะ ซึ่งท่าทางนี้นะคะ จะเป็นการฝึกให้น้องๆเนี่ยฝึกความอ่อนตัวและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อค่ะด้วยการก้มแตะปลายเท้า มีประโยชน์ดังต่อไปนี้เลยค่ะอย่างแรกนะคะ เป็นการลดอาการบาดเจ็บค่ะ ซึ่งพอน้องๆเนี่ยกล้ามเนื้อตึงนะคะ ก็จะทำให้ฉีกขาดง่ายค่ะ อย่างที่สองนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยรู้สึกสบายตัวมากขึ้นค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ เป็นการลดความตึงเครียดค่ะเพราะเมื่อร่างกายนะคะ ได้หลั่งสารเอนโดรฟิน จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ลูกเป็ดของเรานะคะก็ได้เริ่มเดินทางออกผจญภัยค่ะ ที่แรกที่ลูกเป็ดไปถึงนะคะ นั่นก็คือทุ่งหญ้ากว้างค่ะ ลูกเป็ดได้ไปเจอกับลุงวัวตัวหนึ่งที่กำลังกินหญ้าอย่างอร็ดอร่อยนะคะ แต่แล้วค่ะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะพอจู่ๆเนี่ยก็มีแผ่นดินไหวค่ะ แล้วก็เลยทำให้แผ่นดินเนี่ยแยกออกจากกัน ลุงวัวของเรานะคะ ก็แยกไปอยู่แผ่นดินหนึ่งส่วนลูกเป็ดก็แยกมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ดังนั้นนะคะ ลูกเป็ดก็เลยขออาสาช่วยลุงวัว แปลงร่างเป็นสะพานค่ะ เพื่อให้ลุงวัวเนี่ยสามารถข้ามผ่านไปได้นะคะ ในกิจกรรมนี้ค่ะ น้องๆของเราเนี่ยต้องก้มแตะปลายเท้านะคะ เพื่อให้ลุงวัวเนี่ยเขาสามารถเดินผ่านแล้วก็ข้ามไปได้สำเร็จนั่นเองค่ะ
ท่านี้เริ่มต้นด้วยการนั่งหลังตรง เหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ และ 1 ยกมือขึ้นจนสุด พร้อมกับหายใจเข้า 2. ก้มตัวและหัวลง จนมือไปแตะที่ปลายเท้า ระหว่างก้ม ค่อยๆหายใจออกด้วยนะคะ อย่าเผลอเกร็งช่วงไหล่นะ 3. ถ้าแตะปลายเท้าไม่ถึง ให้เริ่มแตะที่เข่าหายใจเข้าลึกๆ และทุกครั้งที่หายใจออก ค่อยๆยืดระยะการแตะไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้อย่าให้ขางอ 4. เวลากลับให้ค่อยๆยกตัวขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังนะคะ เพื่อความสมจริงให้ลูกเป็ดของเรารู้สึกดีที่ได้ทำก็ต้องมีลุงวัวมาเดินบนหลังของเด็กๆด้วยจริงไหมคะ ไปดูวิธีการทำลุงวัวกันค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องมีตุ๊กตาลุงวัวกันก่อนค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะคะ โดยการ search คำว่าตุ๊กตาวัวขนาดใหญ่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาตุ๊กตาเนี่ยมาตัดขาทั้งสองข้างออกตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ประดิษฐ์เป็นขาวัวแบบนี้นั่นเองค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะต้องใช้ท่อ PVC ค่ะ ในการเสียบไว้ตรงกลางในบริเวณนี้นะคะ ติดกาวแล้วก็เย็บติดให้เรียบร้อยค่ะ เราจะประดิษฐ์เป็น2ขาแบบนี้นะคะ ส่วนบริเวณหัวนะคะ เราก็ไม่ได้ทิ้งไว้ไหนแล้วค่ะ เก็บหัวไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ผ้าหรือเศษผ้าก็ได้นะคะ เย็บติดกับด้านหลังให้คล้ายๆเหมือน สายกระเป๋านั่นเองค่ะ เวลาที่เราสะพายนะคะ เราจะสะพายไว้ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ส่วนขาทั้งสองข้างนะคะ เราก็จะ คอยเชิดกับบนหลังน้องๆแบบนี้นั่นเองค่ะ สำหรับคุณครูท่านไหนนะคะ ที่อยากจะชวนน้องๆมาร่วมสนุกด้วยกัน ก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการให้น้องๆนะคะ นั่งเรียงแถวเป็นหน้ากระดานค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆแต่ละคนเนี่ยก้มแตะปลายเท้าไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ว่าคุณครูนะคะ อย่าลืมที่จะหยิบเท้าลูกของลุงวัวด้วยนะคะ เพื่อที่จะเดินบนหลังของน้องๆทีละคนค่ะ เพียงเท่านี้เด็กๆของเราก็จะร่วมสนุกด้วยกันแล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับคุณครูคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าสร้อยได้เตรียมคลิปวิดีโอตัวอย่างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
งอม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 สวัสดีลูกเป็ดที่น่ารักทั้งหลาย
โอ้ นี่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 ลูกเป็ด เมื่อกี้เนี่ยนะลุงวัวสวัสดีพวกเธอด้วย ฉันว่าเรามาสวัสดีลุงวัวแบบสวยๆกันบ้างดีกว่า ลูกเป็ดทุกตัว ยืนตัวตรงเท้าชิด หลังจากนั้นสองเอามือพนมกันไว้กลางหน้าอก แล้วสามโน้มหัวลงไปนิดหน่อยพร้อมพูดคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยอดเยี่ยมทำอีกครั้งหนึ่งนะ1 2 3
สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะแหมไหว้สวยกันจริง ๆ เลย เอาละเด็กๆ เดี๋ยวเราไปนั่งพักผ่อนบนทุ่งหญ้ากันก่อนดีกว่า ทุกคนตามหัวหน้าเป็ดไปเลย
ว้าว นี่ ลูกเป็ดตอนที่เธอขึ้นไปนั่งบนหญ้าแล้วอะนะเธอลองสำรวจหญ้าดูสิว่ามันรู้สึกยังไงเวลานั่งอยู่บนหญ้าเนี่ย จักรจีเหรอ โอ้ย ลูกเป็ดแต่อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ฮะ
แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน แรงขึ้น แรงขึ้น แล้วก็แรงขึ้น โอ้ย แผ่นดินไหว เฮ้อแย่แล้วตอนนี้แผ่นดินกำลังแยกออกเป็นสองฝั่ง
โอ้ยช่วยด้วย ลุงโดนแยกมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะทำไงดี
อุ้ยแย่แล้วลูกเป็ดทำยังไงดีล่ะเนี่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กปิ้ง เฮ้ยลูกเป็ดฉันนึกออกแล้วพวกเราน่ะนะจะต้องมาต่อตัวกันเป็นสะพานยาวๆให้ลุงวัวข้ามมาให้ได้พวกเธอจะทำได้หรือเปล่า
หูย
โอ้บอกลุงวัวดังๆหน่อยทำได้ไหม โอเคเลยถ้าทำได้นะเธอทำตามที่ฉันบอกเลยนะ1ให้พวกเธอนั่งยืดขาออกมาข้างหน้า ให้ตึงเลยนะ2ชูแขนทั้งสองข้างขึ้นสูงสูง3ให้พวกเธอโน้มตัวไปข้างหน้าจนกว่ามือจะแตะปลายเท้าเลย แล้วก็4ก้มหัวลงเยอะๆโอ้โห ยอดเยี่ยมเลยนี่ไงล่ะเธอกลายเป็นสะพานแล้วทำค้างเอาไว้นะ
ลุงเห็นสะพานนั่นละเดี๋ยวลุงเนี่ยข้ามสะพานกลับไปฝั่งนู้นแล้วนะ มา ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  โอ้ย ขอลุงพักหายใจแป๊บหนึ่งย่าง <laughs> ลุงเหนื่อยอยู่ครึ่งทางละ มาต่อกันดีกว่า ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ เย้ อุ้ยในที่สุดลุงก็ข้ามสะพานกลับมาได้แล้วทุกคนเก่งมากๆเลย
โอ้โห ลูกเป็ดเธอนี่เก่งมากๆเลยนะตบมือให้ตัวเองกันหน่อย ว้าวสุดยอดไปเลยแต่ตอนเนี้ยลุงวัวเหนื่อยมากเลยล่ะลูกเป็ดฉันว่าเราขยับตัวออกจากหญ้ากันหน่อยดีกว่านะลุงวัวน่ะจะได้กินหญ้าเติมพลัง
งอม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 โอ้ พวกเธอน่ะเป็นลูกเป็ดที่เจ๋งมากๆเลย ไม่ได้พวกเธอลุงต้องแย่แน่ๆขอบใจพวกเธอมากนะ ลุงไปก่อนละ
โอ้ยลูกวัวไปแล้ว ลูกเป็ด bye bye ลุงวัวหน่อย
สำหรับช่วงสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นช่วงทิปแถมท้ายค่ะสร้อยก็มีคำแนะนำดีๆมาฝากเช่นเดิมนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เวลาที่น้องๆเนี่ยจะต้องทำท่าก้มตัวแล้วก็แตะปลายเท้านะคะ เด็กๆบางคนอาจจะเกร็งบริเวณหัวไหล่นะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูเนี่ยสามารถให้น้องๆรีแลกซ์บริเวณช่วงไหล่ได้ โดยการหมุนไหล่ไปด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ประมาณ 3-5 ครั้ง หรือบางครั้งเนี่ยก็จะสามารถสะบัดไหล่ก็ได้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยผ่อนคลายก่อนค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้ยืดกล้ามเนื้อนานพอ คุณพ่อคุณแม่สามารถเดินให้ช้าลงได้นะคะ ในการประดิษฐ์ลุงวัว ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่มี ท่อ PVC แบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าสามารถหาไม้หรือว่าท่อชนิดอื่นๆเนี่ยมาแทนได้นะคะ แต่ว่าระวังอย่างเดียวค่ะ ขอให้ไม้นั้นเนี่ยไม่มีเสี้ยนนะคะ แล้วก็มีความยาวที่มากพอในการจับให้ถนัดมือค่ะ เอาละค่ะ กิจกรรมช่วงที่ 2 ของเรานะคะ ก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับฉากของลุงวัวนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ